อยากมีโต๊ะทำงานที่มีกระถางต้นไม้เล็กๆสวยๆดูแล้วสดชื่นแถมยังมีความหมายเป็นมงคลที่ดีอีกด้วยวันนี้แม่แต๋วขอแนะนำต้นไม้ตั้งโต๊ะที่มีใบเขียวสดเป็นมัน ลำต้นอวบสวยแข็งแรงปลูกก็ง่ายแถมยังโชว์โขดโชว์รากมีความหมายที่ดีบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์การเงินการงานเพื่อนฝูงรักใคร่เจ้านายเมตตาด้วยนะคะ ตามแม่แต๋วไปปลูกด้วยกันเลยค่ะ กวักมรกตกระถางใหญ่ๆแบบนี้นะคะเลี้ยงมาก็เกือบปีแล้วนะคะกระถางใหญ่ขนาดนี้ก็จะมีโขดแล้วนะคะแล้วก็จะมีรากสวยๆแม่แต๋วจะขุดนะคะแล้วก็แยกมาลงกระถางเล็กๆแล้วก็เลี้ยงต่อไปอีกนะคะเลี้ยงแบบโชว์โขดโชว์ราก พอเขาติดดีแล้วนะคะเราก็จะนำไปวางไว้ที่โต๊ะทำงานของเราได้เลย เริ่มด้วยการขุดนะคะแล้วก็แยกต้นที่สำคัญในการขุดและแยกต้นนะคะเราจะต้องระวังอย่าให้รากแล้วก็ให้โขดของเขาต้องขาดแล้วก็ได้รับความเสียหาย เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปจัดโชว์โขดแล้วจะทำให้ไม่สวยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยดินออกแล้วก็เอาไม้งัดเบาๆนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นเห็นไหมคะดูรากเขาค่ะ ทุกคนคะรากสวยมากเลยค่ะถ้าแบบนี้เวลาเราเอาไปโชว์โขดนะคะสวยมาก อีกต้นหนึ่งค่ะนี่เห็นไหมคะเราค่อยๆงัดขึ้น เนี่ยเห็นไหมมีโขดน่ารักด้วยแล้วก็มีรากเห็นไหม รากสวยๆ1 2 3รากแล้วก็ข้างๆทางนี้ก็มีอีกนะคะ แช่น้ำไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเราก็ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆเกลี่ยดินออกค่อยๆงัดขึ้นนะคะดูรากเขาก่อน ถ้าหากรากขาดนะคะการโชว์โขดครั้งนี้ก็จะไม่สวยเลย รากเก่ามันก็จะตายแบบนี้นะคะแล้วก็จะเกิดรากใหม่ขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยรากใหม่แบบนี้ขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะนี่ต้นนี้รู้สึกว่าจะโขดใหญ่มากเห็นไหมโอ้โหรากเยอะมาก ต้นที่เกิดใหม่นะคะก็คือเนี่ยค่ะต้นที่เกิดใหม่แตกหน่อขึ้นมาแตกหน่อเยอะมากส่วนต้นแม่นะคะต้นแม่ก็คือต้นนี้แหละนี่ต้นแม่ต้นนี้ จะตัดออกเลยนะคะต้นนี้เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปใส่กระถางแล้วก็จะเหมือนว่า เขาจะไม่ค่อยสวยนะคะเหลือไว้เฉพาะหน่อที่แตกขึ้นใหม่นะคะ รากไหนที่เหี่ยวๆรากไหนที่มันเน่าแล้วนะคะเราก็ตัดแต่งนะคะทุกต้นเอาออกให้หมดเลยนะคะเหลือเฉพาะรากใหม่รากที่สวยๆยาวๆ
อันนี้ก็จะมีต้นแม่นะคะ อย่างเงี้ยต้นนี้จะตัดทิ้งนะคะ ก็จะเหลือเฉพาะต้นลูก นะคะ ตัดต้นแม่ออก แต่พวกนี้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมานะคะ ออกเลย ต้นนี้นะคะ รากที่เราจะโชว์ก็จะมีเนี่ยนะคะ รากที่จะโชว์ อันนี้เราก็จะเห็นว่านี่นะคะ ฝั่งนี้เห็นไหมคะ รากก็จะสวยนะคะเนี่ยตรงนี้รากสวย โชว์โขดด้วยนะคะ โชว์รากด้วย โชว์โขดด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีรากมา เห็นไหมคะ เรามาทำกันเลยนะคะ เราจะไม่ให้เขาจมลงในกระถางนะคะ ได้ที่ไหม พอเราได้ที่แบบนี้นะคะ เราก็ใส่ดินเลยนะคะ พอเขาอยู่ได้แบบนี้ เราก็ค่อยๆถอดไม้ออกนะคะ ถอดไม้ออก ค้ำไว้นะคะ จะค้ำก็ได้นะคะ หรือใครไม่ค้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างรากนี้นะคะ มันไปนู่นมันจะไม่สวยนะคะ ตรงนี้ เราก็เอาเข้ามา เอาเข้ากลับมานะคะ เนี่ย เอากลับมาแบบนี้ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ใส่เข้าไป มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เราจะเอารากเขาเข้าไปข้างใน <coughs> ดันลงไปเลยนะคะ อยากให้รากเขาโผล่ขึ้นมานิดนึง เพราะว่ารากตัวนี้ยาวก็อยากให้โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดันขึ้นมาเลยค่ะ ดันเข้าขึ้นมา อันนี้ไม่ยาวเท่าไหร่ ตัวนี้ยาวนะคะ ยาวได้นะคะ นี่เห็นไหม โผล่ขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ ใส่เข้าไป นะเราก็จะได้รากที่โผล่ขึ้นมาแบบนี้ นะคะ แล้วก็จะได้รากตรงนี้นะคะเอาไว้โชว์หนึ่งราก นี่แล้วก็รากนี้ที่มาจากตรงนี้นะคะ2แล้วก็รากเล็กๆของเขาอีก2ตรงนี้ ฝั่งนี้หมดแล้วไม่มีรากนะคะไม่มี เราก็จะได้รากตัวนี้ ดึงขึ้นมาให้สูงนิดนึงก็ได้นะคะเพราะว่ารากเขายาวเห็นไหมนี่มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้
หลังจากที่เราเตรียมรากแล้วก็เตรียมโขดให้เรียบร้อยนะคะสวยงามตามใจเราแต่ที่สำคัญก็คือว่า โขดกับรากนะคะจะต้องอยู่เหนือปากกระถางขึ้นมานะคะเราจะเลี้ยงต่ออีกประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนเพื่อที่จะให้กวักมรกตของเรา ได้ติดก่อนขวดมาเลยค่ะเป็นขวดน้ำก็ได้นะคะ ตัดเลยนะคะตัดเสร็จแล้วเราก็จะนำไปครอบลงบนกระถางกัน ตอนที่เราจะครอบลงกระถางก็ต้องระมัดระวังนะคะระวังว่าใบของเขา จะหักนะคะครอบลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดันลงไปจนถึงปากกระถางเลยนะคะเก็บรากเขาเข้าไปโดยการใช้ปลายช้อนนะคะดันรากเข้าไป พลาสติกก็จะครอบตรงรากแล้วก็โขดไว้ หลังจากนั้นเมื่อเราจัดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำดินนะคะดินเก่าดินกระถางของเรานี่แหละค่ะใส่ลงไปให้เต็มเลย นะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่ใส่ให้แน่นจนเกินไปใช้มือกดเบาๆนะคะเพื่อที่จะไม่ให้กระทบ ต่อรากแล้วก็โขดที่อยู่ด้านล่างก็จะใช้ไม้นะคะเอามาไว้ด้านนอกแล้วก็ ใช้เส้นยางหนังยางนะคะรัดไว้ นะคะง่ายๆแค่นี้เองใช้มือตบเบาๆ จัดให้เรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็จะมาดูว่า แต่ละต้นนะคะมันเป็นยังไงบ้างมาดูต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะมันก็จะเอียงๆไม่ค่อยสวยนะคะก่อนที่จะเสร็จเราก็จะต้องมาจัดต้นก่อนนะคะเพื่อที่จะ ดัดต้นของเขาให้ขึ้นมาให้สวยงามนะคะเวลาที่เราจะนำไปประดับโต๊ะจะได้สวยๆเราก็ทำไม่ยากนะคะโดยการใช้นิ้วเรานี่แหละค่ะดันมาดันเสร็จแล้วก็ใช้ดินมากลบ นะคะใช้ดินใส่ไปเลย แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็กดดินนิดนึงนะคะไม่ต้องกดจนกระทั่งแน่นนะคะพอให้เขาอยู่ได้ พอที่จะดันต้นเขาให้ขึ้นมาได้นะคะเห็นไหมอย่างต้นนี้เราก็ดันขึ้นมาแล้วก็เอาดินใส่เข้าไป นี่แบบนี้นะคะเขาก็จะอยู่แล้ว ไม่ยากเลย นะคะง่ายๆ
หรือถ้าหากว่าไม่อยู่จริงๆนะคะ เราก็จะใช้ไม้นะคะ มาเสียบแล้วก็ ค้ำยันมัดไว้นะคะ ให้ต้นของเขาขึ้นมาสวยๆ ก็จัดให้เรียบร้อยอีกทีนึงนะคะ เช็คดูความเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มไปเลยนะคะ แค่นี้ก็จะเรียบร้อยแล้ว เราจะต่อด้วยโขดนี้เลย เห็นไหมคะ ดูราก ตอนนี้แม่แต๋วจะใช้ช้อนรองนะคะ ใช้ช้อนจะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ จัดวางรากแล้วก็วางโขดอย่าลืมนะคะ ว่าโขดเขาต้อง อยู่บนปากกระถางเท่านั้นนะคะ ไม่ให้โขดเขาจมลงไปข้างล่าง จากนั้นก็เติมดินเลยค่ะ เติมดินลงไปให้เต็มนะคะ เห็นไหมคะ เขาเอียงอยู่ เวลาเอาไปตั้งประดับที่โต๊ะมันก็จะไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะนะคะ ไม่ให้เขาเอียง ให้เขาตั้งตรงขึ้นมานะคะ ต้นนี้ก็ต้องตรง ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดัดเขาอีกทีหนึ่ง ใส่ดินเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้ไม่สวยนะคะ เราต้องดันเขาคืนมาแบบนี้นะคะ ดันเขาคืนมาแบบนี้ ก็โดยการที่เราจะอัดดินลงไปฝั่งนี้นะคะ อัดดินลงไปเลยนะคะเนี่ย ตรงแล้วพอตรงเสร็จนะคะ เราก็จะเอาที่เรารองออกนะคะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆใช้ปลายช้อนนะคะ ในการกดดินเบาๆ ตรงส่วนไหนที่ตรงข้างใต้โขดของเขานะคะ เราก็เพิ่มดินลงไป จากนั้นก็นำพลาสติกที่เราตัดไว้ มาครอบลงไป นะคะ จัดให้เรียบร้อยกดลงไปนิดนึง จากนั้นเราก็เพิ่มดินลงไปเลยนะคะ เอาให้เต็ม ใช้ไม้นะคะ มาผูกแล้วก็ดัดต้นของเขานิดนึงให้ต้นของเขาตรง เวลาตั้งจะได้สวยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เก็บไว้ในที่ร่มรำไร หมั่นรดน้ำให้สม่ำเสมอนะคะ หลังจากผ่านไปประมาณเดือนครึ่งเกือบ2เดือน เราก็จะมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรดน้ำให้ชุ่มไปเลย แล้วก็นำไปแช่น้ำจนกระทั่งเขาอิ่มน้ำ เราถึงจะนำขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ มาแกะพลาสติกออกแล้วรดน้ำให้แรงๆให้ชุ่มอีกครั้งหนึ่ง ก็มาเกลี่ยดินกัน ต้องเบาๆมือหน่อยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยออก ในขณะที่เราเกลี่ยเห็นไหมคะ ดูราก เนี่ยค่ะ ใช้น้ำฉีดลงไปเลยนะคะ ฉีดให้ดินออกเพราะว่า ดินเขาอิ่มน้ำแล้วก็จะฉีดง่าย เห็นไหมคะ เห็นรากไหม สวยมากเลยนะคะ มีรากมีโขด แล้วตอนนี้ใบเขาก็เขียวมัน แสดงว่าเขาติดดีแล้วนะคะ เรามาดูกระถางต่อไปค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ เกลี่ยดินออก แต่ว่ากระถางนี้นะคะ เดี๋ยวแม่แต๋วจะเอาลงแช่ในน้ำเลย แล้วก็ล้างออก ใบมันแวบเลย ตกแต่งด้วยก้อนหินสวยๆนะคะ ค่อยๆใส่ ใส่ให้รอบเลยนะคะ ตรงไหนที่เป็นช่องเล็กๆ เราก็ ใช้ด้ามช้อนนะคะ ค่อยๆกดลงไป ไม่ต้องกดแรงนะคะ เรากดพอให้ก้อนหินเขาอยู่ นี่เห็นไหมคะ สวยมาก ต่อไปค่ะ อีกกระถางหนึ่งเราก็ ใส่เหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปเลย ดูรากดูโขดสิคะ น่ารักมากเลย เอาไปตั้งไว้ที่โต๊ะทำงาน ใครๆต้องอิจฉาเราแน่เลย เห็นไหมคะ สำหรับช่องตรงนี้นะคะ แม่แต๋วจะใช้ริบบิ้นชาลี ปักลงไป เห็นไหม นี่สวยมาก เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ นี่ มีกระถางเล็กๆด้วย หลังจากที่รอมานานๆ ตอนนี้เราก็ได้กวักมรกตที่ โชว์ทั้งโขด โชว์ทั้งราก จะตั้งที่โต๊ะทำงานหรูๆ หรือว่าตั้งที่โต๊ะทำงานแบบบ้านๆ ก็สวยเหมือนกันนะคะ ขอขอบคุณที่ชมคลิปแม่แต๋วจนจบ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆคนนะคะ ที่กำลังมองหาต้นไม้สวยๆ แล้วก็มีความหมายดีๆมาประดับโต๊ะทำงาน คลิปนี้แม่แต๋วลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ